สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่ม TU 5-5 นวัตกรรมชาปลีกล้วย มีอาจารย์อรพันธ์จันงามเป็นที่ปรึกษา ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์ขันธิสืบ
ดิฉันนางสาวนฤมล ขอข้อง
ดิฉันนางสาวธีรการวงศ์สังแก้ว
กับผมนายชัย
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อบำรุงเลือด หัวปลีมีธาตุเหล็กสูง ช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโลหิตจาง 2. เพื่อขับน้ำนม ด้วยสรรพคุณหัวปลีที่ช่วยบำรุงเลือดทำให้หัวปลีมีประโยชน์ในการช่วยขับน้ำนมของหญิงหลังคลอดบุตร 3. เพื่อสำหรับผู้หญิงที่มีประจำเดือนมามาก ชาปลีกล้วยสามารถช่วยลดปริมาณประจำเดือนที่มามากเกินไปได้
ชาปลีกล้วย เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานและผู้ป่วยโรคโลหิตจาง นักโภชนาการแนะนำให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานลองรับประทานหัวปลีสุก หรือจะรับประทานแบบดิบๆก็ได้ เนื่องจากหัวปลีนั้นมีคุณสมบัติที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด
หัวปีมาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใช้แต่แกนในที่เป็นสีขาวนะครับ2นะครับนำแอปเปิลมาล้างให้สะอาดคลุกกับเกลือและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ3นะครับนำปีกล้วยและ นำแอปเปิลไปอบที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียสครับปีกล้วยใช้ระยะเวลานานกว่า 30 นาทีครับโดยการอบที่ 2 ชั่วโมงครับและแอปเปิลอบที่ 1 ชั่วโมงครึ่งครับ
4. นำแอปเปิลแล้วก็ ชาปีกล้วยนะคะ ไปตากแห้งค่ะผึ่งลมให้เย็นค่ะ 5. จะใส่แอปเปิลประมาณ6 กรัมค่ะ แล้วก็ชาปีกล้วย1 กรัมค่ะ แล้วก็7นะคะ แล้วก็ซีลค่ะ ซีลให้มันติดกันค่ะ แล้วก็บรรจุใส่ถุงค่ะ วิธีการชงชานะคะ ชามันอยู่ในถุงนะคะ ให้เราแกะออกมาก่อนค่ะ หน้าตาของชาเราแพ็กเกจของเราจะเป็นแบบนี้กันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตุ้มน้ำร้อน แล้วก็เอาชาเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป น้ำร้อนเทประมาณตามใจที่เราชอบเลยค่ะ เราจะเอาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เราจะรอประมาณ2 นาทีนะคะ หรือ3 นาทีก็ได้ค่ะ ให้ชามันออกรสชาตินะคะ จากชาที่เราได้นะคะ ก็จะมีรสก็จะมีสีประมาณออกน้ำตาลอ่อนๆนิดๆนะคะ ถ้าเราแช่ไว้นานก็จะเข้มขึ้นนะคะ เราจะมาลองชิมรสชาติกันนะคะ จะรสชาติออกหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นอมส้มหน่อยๆค่ะ เป็นรสชาติของแอปเปิลนะคะ แล้วก็จะกลิ่นหอมของชาปีกล้วยนะคะ
ผลิตภัณฑ์จากปลีกล้วยที่นำมาแปรรูปเป็นชาปลีกล้วยนั้น มีสารสำคัญในการชงแบบสำเร็จเป็นเครื่องดื่ม โดยมีฤทธิ์ชีวภาพในการต้านอนุมูลอิสระ สามารถบริโภคได้อย่างปลอดภัย และรับประทานได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้จากการที่ชงชาปลีกล้วยละลายลงไปในน้ำร้อนแล้ว สารสำคัญสามารถละลายในน้ำร้อนได้ดี และสามารถออกฤทธิ์ชีวภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในชาปลีกล้วยจะมีแคทิซินชนิดหนึ่ง มีฤทธิ์ลดระดับไขมันชนิดคอเลสเตอรอล เพิ่มการใช้พลังงาน ลดการดูดซึมไขมันในลำไส้ ลดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ไขมัน ลดการสะสมของไขมัน และยังมีสารเคอร์ซิทิน และลูทีน มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ลดความดันโลหิตสูง ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และหลอดเลือดหัวใจตีบ ดังนั้นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มจากชาปลีกล้วย มีสารสำคัญกลุ่มฟีนอลิก ดังที่กล่าวมา จึงน่าจะมีชีวภาพอื่น ๆ นอกจากการต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย